สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเข้าเล่นสูตรสล็อตนะครับผมก็ อย่างแรกเลยนะครับผมไปหน้าสล็อตก่อนนะครับผมหน้าสูตรตัวนี้นะฮะ กดใส่รหัสผ่านแล้วก็ล็อกอินนะครับผม ล็อกอินสำเร็จนะฮะ หน้าสูตรจะเด้งมาหน้านี้นะครับผมก็รอโหลดสักครู่นึงฮะ <coughs> นี่ฮะเลือกเกมที่ต้องการเล่นนะครับผมจากนี้ก็ให้พี่เนี่ยเข้าไปตรงที่ หน้าเล่นนะครับผมก็เอาง่ายก็คือหน้าที่เราต้องเล่นของเราอะครับผม ตรงนี้นะฮะ ว่าเราจะเล่นเกมตัวไหนผมเลือกเป็นโจ๊กเกอร์นะฮะตัวนี้ฮะ มันมีให้เลือกหลายอย่างนะฮะผมเลือกเป็นโจ๊กเกอร์ตัวนี้ครับ แล้วก็ไปที่โอนเงินตรงนี้ครับผมก็กดฝากเข้าไปนะฮะ กดฝากไป300แล้วกันนะ เรียบร้อยครับ พอกดฝากเสร็จปุ๊บกลับไปหน้าสูตรก่อนครับพี่ เราไปดูว่าเราจะเล่นสูตรตัวไหนนะฮะ นี่ครับหน้าสูตรนี้เห็นไหมครับตรงโจ๊กเกอร์ตัวนี้นะผมเล่นโจ๊กเกอร์นะมันมีหลายค่ายให้เลือกครับผมขอเลือกโจ๊กเกอร์ตัวนี้ก่อนนะฮะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับพี่ เนี่ยเห็นไหมที่มันเด้งขึ้นมา 100% อย่างเงี้ยครับคือว่าเขาจะแนะนำให้เราเล่นนะฮะ ไอตัวที่เป็นสีแดงสีเหลืองหรือว่าตัวดำๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปเล่นมันนะครับผมไม่ต้องไปเข้าห้องตามมันนะ เครดิตที่มีนะครับผมก็ผมมี 4,600 นะ มันจะหักก็ต่อเมื่อ มันจะเด้งขึ้นมาเป็น 100% นะฮะมันจะหักทีละ5นะ เนี่ย 95% แบบนี้ครับน่าเล่นนะเข้าไปเล่นได้เลยมันจะแตกเนี่ย 100% แบบนี้ฮะแบบนี้เลย ชื่อเกม Lord of the Ocean เอาลดละไม่ได้นะฮะตัวนี้ ผมขออิง100น่าจะหายากนิดนึงนะจังหวะมันนะขอเล่นเกมนี้แล้วกัน Enter the KTV ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะ ผมก็ไปที่เกม Joker ตัวนี้ฮะ หาเกมตัวนั้นเลยฮะ Enter the KTV อยู่ไหนเอ่ย สักครู่นะฮะหาแป๊บ มีป่ะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยไม่เจอนี่เจอแล้วครับผมนี่เกมนี้ ผมก็ไปกดตามมันครับผมว่ามันบอกว่าอัตราของเกมนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ชนะประมาณ 95% ใช่ไหมครับ ผมก็ลองไปกดดูนะ เพไปครับผม แค่นี้ครับพี่ กดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ตามสูตรไปพี่ เรียบร้อยครับผม แตกไป1ดอกนะฮะเห็นไหมฮะเข้ามาครับแตกไปแล้วฮะ แค่นี้ครับผม
Well done.
กดแค่ไม้2เองนะผมกดแค่ไม้2เองนะแตกแล้วนะครับผมก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ